ค่าของลบลบสิบห้าบวกสิบสองบวกกับ absolute สิบสองลบเก้าเท่ากับข้อใด ข้อนี้มีวิธีคิดอย่างนี้นะครับ มาดูพจน์แรกก่อน พจน์แรกเนี่ย เราทำในวงเล็บ ลบสิบห้ากับบวกสิบสองเนี่ย เครื่องหมายต่างกันเอาตัวเลขมาลบกัน เท่ากับสามมีเครื่องหมายลบรออยู่ข้างหน้าก็จะเป็นลบกับลบสามจบลบจะลบเป็นบวกงั้นก็จะได้สามส่วนพจน์หลังเนี่ย absolute สิบสองลบเก้า สิบสองลบเก้าได้สามนั่นคือ absolute สามก็จะเท่ากับสามดังนั้นผลบวกของสองพจน์นี้ก็จะเท่ากับสามบวกสามเท่ากับหกเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสี่นะครับ